ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ TNN ข่าวดึกนะคะ อีก 10 นาทีเท่านั้นคุณผู้ชมคะที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆนะคะของการจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2020 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ไอคอนสยามแลนด์มาร์คแห่งสำคัญของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งครั้งนี้คุณผู้ชมคะ True ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการนำเอานวัตกรรมต่างๆนะคะมาจัดแสดงให้คุณผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกค่ะได้ร่วมกันสัมผัสกับบรรยากาศของดิจิทัลเขาดาวอย่างยิ่งใหญ่ ภาพรวมช่วงดึกค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรากับคุณสุพิชยาจันยารักษ์ค่ะ คุณสุพิชยาคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศอภิมหาปรากฏการณ์ Amazing Thailand Countdown 2020 ที่ไอคอนสยามนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะมีบรรดาประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะเดินทางเข้ามาภายในพื้นที่นี้กันอย่างหนาแน่นแล้วค่ะและในปีนี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งปีเขาดาวสุดพิเศษค่ะที่ทางทรูนะคะได้เป็นผู้เข้าร่วมสนับสนุนด้วยนะคะโดยการนำไฮไลท์สุดพิเศษและกิจกรรมมากมายค่ะมาส่งมอบให้กับประชาชนแล้วก็ลูกค้าทรูอย่างเช่นจุดบริเวณนี้ที่นุ่นยืนอยู่นะคะคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะเป็นจุดชมพลุที่สวยที่สุดนั่นเองค่ะนั่นก็คือบริเวณไอคอนพาร์คชั้น 2 นั่นเองนะคะและนอกจากนี้ค่ะทางทรูนะคะก็ได้มีการนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามามากมายที่ให้ประชาชนนะคะได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ดิจิทัลเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ในอภิมหาปรากฏการณ์ Amazing Thailand Countdown 2020 ณ ไอคอนสยามนะคะถือว่าเป็นงานเขาดาวอย่างเป็นทางการของประเทศไทยและก็เป็นเวทีหลักแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครอีกด้วยนะคะซึ่งนับว่าปีนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งปีสำหรับงานเขาดาวที่ไอคอนสยามที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยทาง True Corporation จำกัดมหาชนนะคะได้เข้าร่วมสนับสนุนผ่านการนำนวัตกรรม True 5G มาให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์ดิจิทัลเขาดาวครั้งแรกในเมืองไทยค่ะผ่าน True 5G Amazing Thailand Countdown 2020 ที่ให้ทุกคนนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนับถอยหลังสู่ปีใหม่แบบดิจิทัลสุดล้ำสมัยกับ True 5G เครือข่ายที่ดีที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อให้คนไทยนะคะได้เข้าร่วมในงาน Amazing Thailand Countdown 2020 ณ ไอคอนสยามแลนด์มาร์คของโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะโดยในปีนี้นะคะ True ก็ได้เปิดบริเวณ True Sphere ชั้น 4 ของไอคอนสยามและไอคอนพาร์คชั้น 2 จัด Exclusive Countdown รองรับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True Black Card คนพิเศษโดย True นะคะได้จัดเตรียมดินเนอร์และเครื่องดื่มสุด Exclusive ให้กับลูกค้าได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศคืนข้ามปีพร้อมชมการแสดงพลุสุดอลังการบนจุดชมพลุที่ดีที่สุดที่ True ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในช่วงเขาดาวค่ะยังมีการแสดงพลุแปลอักษรจาก True 5G ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งอนาคตโดยพลุทั้งหมดนะคะจะเป็นพลุรักโลกที่ผลิตจากข้าวเหนียวไทยซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ พร้อมกับการจัดแสดงสุดยอดพลุที่ยาวที่สุดในโลกบนโค้งน้ำเจ้าพระยาในคอนเซปต์มหัศจรรย์พร7ประการ โดยสำหรับบรรยากาศในค่ำคืนงานเขาดาวตอนนี้นะคะโดยรอบริเวอร์พาร์คไอคอนสยามค่ะก็ได้มีการจัดแสดงแสงสีเสียงและไฟประดับเพื่อให้ประชาชนนะคะได้เข้าไปสัมผัสและเก็บภาพความประทับใจกันอีกด้วยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์พิเศษนะคะที่ปีนี้ค่ะมีประชาชนให้ความสนใจกันอย่างมากนั่นก็คือบริเวณ Greeting the World River Park ไอคอนสยามที่ทาง True นะคะได้นำ จอ Interactive True 5G Sky Shot ครั้งแรกในเมืองไทยที่ให้ทุกคนได้ร่วม Greeting the World กับสุดยอด Interactive Mapping Screen ใหญ่ที่สุดกว่า 4,000 ตารางเมตรค่ะเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์การถ่ายภาพแบบใหม่โพสต์ภาพแห่งความสุขกับคนพิเศษหรือครอบครัวผ่านสายตาของผู้คนทั่วโลกนะคะผ่านจอ True 5G Sky Shot แบบ Real Time นั่นเองค่ะที่จะช่วยสร้างความประทับใจในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบมจ. True Corporation บอกว่ากลุ่ม True ในฐานะผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยมาร่วมส่งมอบความสุขในช่วงนับถอยหลังสู่ปีใหม่นี้ค่ะผ่านการเปิดประสบการณ์ดิจิทัลเขาดาวแบบตื่นตาตื่นใจค่ะ
อ๋อแน่นอนครับก็วันนี้เนี่ยในฐานะที่พวกเรานะครับชาว True เป็นผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ครบวงจรนะครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสุขให้กับคนไทยครับ นอกเหนือจากตัว True 5G Sky Shot นะครับอย่างที่พวกเราเห็นกันแล้วว่าได้รับการตอบรับนะครับอย่างค่อนข้างดีเลยวันวันหนึ่งเนี้ยเป็นพันกว่าคนเลยนะครับที่ได้มาถ่ายแล้วก็ขึ้นที่บนจอเนี่ยนะครับครับก็ขอให้ลูกค้า True นะครับแล้วก็คนไทยนะครับผมในนามของคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็พนักงานของ True เนี่ยนะครับขอให้คนไทยทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีปี 2020 นะครับที่เต็มไปด้วยความราบรื่นนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำสิ่งใดก็มีแต่ความสุขนะครับก็ ยินดีมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มความสุขให้คนไทยในครั้งนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะในค่ำคืนงานเขาดาวค่ะ True ก็ยังมีของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั่วประเทศและลูกค้า True ที่สามารถลุ้นรับได้ผ่านทาง True ID Application ได้อีกด้วย และก็ยังมีบริการรับส่งฟรีถึง BTS และเรือรับส่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาเข้าร่วมงานค่ะ และประชาชนเองนะคะก็ยังสามารถเข้าชมพลุงาน Amazing Thailand Countdown 2020 ย้อนหลังได้อีกด้วย ผ่านทางเทคโนโลยี True 5G VR ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2563 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ True Branding Shop ชั้น 3 ไอคอนสยามค่ะ นับว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับงานเขาดาวที่ไอคอนสยามค่ะแล้วก็จะมีไฮไลท์พิเศษนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะก็คือมีการจุดพลุนะคะที่เป็นพลุแบบรักโลกแล้วก็มีการจุดมากกว่า 20,000 ดอกด้วยกันนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตทางด้านหลังของนุ่นนะคะจะเห็นว่ามีบรรดาประชาชนนะคะที่รอบริเวณโดยรอบอย่างหนาแน่นแล้วนะคะเพื่อรอเข้าสู่ช่วงพิธีการอันสำคัญในช่วงการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี 2020 ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองค่ะซึ่งนุ่นนะคะแล้วก็ทางทีมข่าว TNN ช่อง 16 นะคะก็ต้องขออวยพรคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขตลอดปีสุขสมหวังในช่วงปีใหม่นี้ค่ะและในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าจะสู่ช่วงพิธีการสำคัญแล้วนะคะคุณผู้ชมนั่นคือช่วงเวลาของการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี 2020 ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะให้คุณผู้ชมค่ะไปรับชมกับบรรยากาศสดๆด้านบนเวทีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะคะ เราจะต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมกันนะคะ กับช่วงเวลาในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆอภิมหาปรากฏการณ์ Amazing Thailand Countdown 2020 นะคะ เราจะก้าวข้ามปีใหม่ด้วยรอยยิ้มไปพร้อมๆกัน เราสองคนอยู่ที่นี่นะคะ ไอคอนสยามค่ะ ที่นี่เป็นเวทีหลักเวทีเดียวของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วละครับน้องกวาง แล้วอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะมีโชว์ที่เป็นสุดยอดไฮไลท์ในค่ำคืนนี้นะครับนั่นก็คือพลุข้าวเหนียวนะครับเป็นนวัตกรรมรักโลกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นพลุที่มีควันน้อยด้วยนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยนะครับพลุกว่า 20,000 นัดนะครับบนท้องฟ้านะครับจะสวยสดงดงาม แล้วก็จะสร้างความสดใสนะครับตลอดคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานี้ 1,400 เมตรนะครับติดตามรอชมได้เลยครับ
กิจกรรมพิเศษในค่ำคืนนี้เนี่ยเราเตรียมมาให้เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วที่พี่โป้งบอกเมื่อสักครู่นี้คือการแสดงพลุน่าสนใจมากพลุข้าวเหนียว
ใช่ครับ
คือพลุทำมาจากข้าวเหนียวจริงๆอ่ะธรรมชาติ 100% ไม่มีสารเคมีเลยนะคะควันน้อยแล้วก็ปลอดภัยเราสนุกได้ด้วยความปลอดภัยด้วย
ครับ ครับ
แล้วค่ำคืนนี้เราจะก้าวข้ามปีใหม่ไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วรับชมเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
จาก True 5G เดี๋ยวจะมาร่วมนับถอยหลังด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้ 2 นาทีเท่านั้นค่ะ Only 2 minutes left now to welcome the new year of 2020.
还有1分钟多，我们一起倒数到2020年。
ซึ่งเราก็จะเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยการแสดงพลุชุด Seven Wonders of Blessing ซึ่งเป็นพร7ประการ ให้ทุกท่านได้เห็นในอภิมหาปรากฏการณ์เข้าดาวในค่ำคืนนี้ค่ะ
1.5 more minutes, ladies and gentlemen. 1.5 more minutes.
อีก1นาทีกับอีก26วินาทีนะฮะ
นาที ใช่แล้วค่ะ
เราจะเข้าดาวเข้าสู่ปี 2020 หรือว่าพ.ศ. 2563 นะครับเหลืออีก1นาที15วิครับ
ค่ะ ปีหนูทองนะคะ เราจะร่วมนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ
อ้าวเหลือ 1นาทีขอ
ตอนนี้ 1 นาทีแล้วค่ะ
sound check หน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
Okay, let's do it at the amazing Thailand Countdown 2020. Are you ready? Let's do it!
เอาแล้วนะครับ 45 more seconds
When
44秒เอาละฮะ Ladies and gentlemen
At 30 seconds, we will count down together from 9, all right?
ทุกท่านครับร่วมนับถอยหลังโดยมีคุณ XR1 ร่วมนับครับเชิญครับ
Let's do it!
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังเขาดาว 2020 สู่ยุคดิจิตอลไปพร้อมๆกันครับ
เอาละครับ
เริ่มเลยค่ะ
15 seconds.
Okay, until 10.
All right.
Ready?
10
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9 Happy New Year!
Happy New Year! นี่คือพลุชุดแรกนะคะ
รูปชุดแรกครับเพื่อเกียรติ Glory เริ่มต้นการแสดงด้วยพุ่มสีทองที่ส่องแสง อำไพ ครอบคลุมแผ่นดินและผืนน้ำ เพื่อประเทศ ให้โลกเห็นว่าที่ตรงนี้คือแผ่นดินทองอันมีพระมหากษัตริย์ไทยทรงเฉลิมฉลองครองราชย์มาจนถึงปัจจุบัน เพื่อเกียรติ Glory 荣耀
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
Happy New Year!
และนี่คือการแสดงพลุชุดที่2จาก Divinity โดยธนาคารกสิกรไทย สูงพุ่งขึ้นเป็นเส้นลำแสงจากพื้นขึ้นสู่อากาศ แตกแผ่กิ่งก้านปกคลุมดังร่มไม้ใหญ่ เปรียบเสมือนพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ที่สร้างความร่มเย็นให้ แก่ปวงชนชาวไทย มาเป็นเวลาช้านาน และจะยังคงแผ่กว้างอย่างมั่นคงต่อไปอีกยาวนาน เรืองรุ่ง
ชุดที่3เรืองรุ่ง Prosperity พลุลูกใหญ่ที่พุ่งขึ้น แตกสว่างกลางท้องฟ้า เปรียบดังปัญญาแห่งความรู้แจ้งรู้กระจ่างจากแสงธรรมที่นำทางชีวิตให้ประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม เรืองรุ่ง Prosperity
เกษมสาร Joy to the World สนับสนุนโดยสยามภาคพัชิมยะ พลุหลากสีสันเล็กใหญ่ที่แตกตัวกระจายโลดเต้นด้วยความสนุกสนาน เป็นหลักฐานแสดงถึงความสุขของพสกนิกร ที่ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขบนแผ่นดินแห่งความสันติ
ขุมทรัพย์ Diamond in the Sky ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร แสดงผ่านบรรดาดอกไม้ไฟประกายเพชรที่แตกกระจายทั่วท้องฟ้าเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ทรงคุณค่าที่ถูกหว่านออกไปเพื่อผลิตออกดอกผลในเร็ววัน
Happy New Year! ต่อไปค่ะสิริมงคล Lucky Star พลุเล็กใหญ่หลากหลายสีที่กระจายบนท้องฟ้า เป็นเพียงของ Lucky Star ต้อนรับปีใหม่ เสมือนเป็นพรอันสิริมงคล อวยชัยให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขสดใสตลอดปี และชุดสุดท้ายค่ะ
พลาเดลต้า Power of Love สนับสนุนโดยบริษัทชูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน พลุสีแดงที่แสดงถึงพลังแห่งความรัก ความห่วงใยปกป้องดูแล อันเป็นพลังที่จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองแผ่นน้ำ จนถึงผืนฟ้ามิให้สิ่งชั่วร้ายย่างก้าว เข้ามาบนแผ่นดินแห่งนี้ได้ พลานุภาพ Power of Love
Happy New Year!
Happy New Year 新年快乐สวัสดีปีใหม่ และตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญ
เราจะมาร่วมร้องเพลงกันนะคะ
ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่
โอ้โห พลุสวยงามอลังการมากเลยค่ะพี่ปุ้ม
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับคือเรียกว่าคืนนี้ต้องนอนหลับฝันถึงพลุแน่นอน
ค่ะแล้วดีต่อใจมากกับคอนเซ็ปต์เขามหัศจรรย์พร7ประการด้วยนะคะ
ต้องครับ
ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ Amazing Thailand Countdown 2020 ที่นี่ไอคอนสยาม แล้วก็เหมาะแล้วจริงๆค่ะไอคอนสยามนี่เหมาะมากเลย กับการเป็น Global Countdown Destination นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ของการเฉลิมฉลองช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วที่นี่ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
และการถ่ายทอดสดนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับไอคอนสยาม True Corporation จำกัดมหาชนและธนาคารกสิกรไทยรวมไปถึงพันธมิตรทุกภาคส่วนครับน้องกวางครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราต้องย้ำกันอีกทีจริงๆนะคะสำหรับที่นี่ไอคอนสยามนะคะ มากันได้เลย ที่เดียวจบครบจริงๆค่ะ มากินมาเที่ยวมาช็อปได้เลยที่นี่นะคะ
ถูกต้องครับและงานปีใหม่ของเรานะครับ Amazing Countdown 2020 นะครับจะจัดไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะมาเที่ยวมาฉลองปีใหม่ไอคอนสยามเลยครับวันนี้พวกเราคงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่
สวัส
2020 ครับสวัสดีครั
ดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ
โอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาเป็นอย่างมากคุณผู้ชมคะกับการจัดงานเขาดาวที่ไอคอนสยามนะคะและในโอกาสนี้ค่ะดิฉันก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะขอให้ปี 2563 ในครั้งนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณผู้ชมในทุกๆด้านนะคะสุขกายสบายใจสุขตลอดปีแฮปปี้ตลอดไปนะคะส่วนวันนี้ดิฉันรัชยาหมอนทองขอโอกาสสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมพร้อมกับลาไปเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สนับสนุนโดย True Move H ผู้ให้บริการ 4G ยอดเยี่ยมแห่งปีในเอเชียแปซิฟิก